5 สถานที่เด็ดสำหรับคนอยากถูกหวย สวัสดีค่ะ ไหนๆพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่หวยออกแล้วนะคะ เรามาดูสถานที่เด็ดๆที่คนนิยมไปขอหวยกันค่ะ
ที่
ที่แรกจะเป็นวัดบางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครอีกหนึ่งสถานที่ที่กำลังอยู่ในกระแสในขณะนี้
เป็น
ซึ่งในโบสถ์จะมีหลวงพ่อนิมณีหรือหลวงพ่อดำเชื่อกันว่าหากมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจกราบหลวงพ่อให้ผ่อนหนักให้เป็นเบาที่
นี้ เชื่อ ให้มา ที่
2 วัดจุฬามณีพูดถึงวัดที่คนเข้าไปสักการะขอพรโชคลาภและขอเลขพลาดมาสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณนอกจากขจัดสิ่งไม่ดีแล้วยังได้เลขกลับบ้านด้วยค่ะที่
หา ขอบ ต้องไม่ นอก ที่
3 นะคะ วัดเจดีย์ไอไข่นครศรีธรรมราชเลยว่ารวยๆปังๆแน่นอนค่ะช่วงหนึ่งที่เป็นกระแสมากคนสมหวังกลับมาแก้บนกันจุดประทัดไม่หวั่นไม่ไหว
บอก มี หลาย
ที่ที่ 4 วัดป่าคำชะโนดอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนนิยมมาขอพรโชคลาภค้าขายเป็นที่นิยมของนักเสี่ยงโชคเลยว่าที่นี่เด็ดไม่เด็ดคือคนขายหวยเยอะมากค่ะ
เป็น เรื่อง และ บอก
และที่สุดท้ายวัดกลางบางพระที่มีองค์หลวงพ่อสมหวัง
วัด
ซึ่งวัดนี้เคยมีคนถูกหวยติดต่อกันมาแล้วหลายงวดเป็นที่นิยมสำหรับชาวนครปฐมและพื้นที่ใกล้เคียงสำหรับใครมีสถานที่เด็ดที่ถูกหวยปังๆนะคะ
จึง
มาแบ่งปันกันบ้างนะจ๊ะ